อันนี้เจาะเสร็จแล้ว ประมาณ จะเอาท่อขึ้นเอาหัวขึ้นตอนนี้ จะเอาท่อกันทรุดลง น่าจะน่าจะเสร็จ
ข้าวไปเถอะแม่งก็ขัดโลก
เหมือนถอดท่อแล้ว นำท่อขึ้นแล้ว นำหัวขึ้นแล้ว นะครับมาดูกันดูกันยาวๆว่าจะทำอะไรต่อ ตอนนี้มีน้ำเท่าไหร่ ท่อขึ้นแล้วไม่รู้ ได้ไปกี่เมตรเลยมั้ง สงสัยน่าจะ เจาะเสร็จแล้ว น่าจะท่อกันทรุดลงแล้วก็ เสร็จที่เรียบร้อย มาดูกัน ว่าจะลึกกี่เมตร เครื่องจักรใหญ่ ใช้ ประมาณนี้เครื่องจักรใหญ่เขา ในการ ในการเจาะ จะรวดเร็วทันใจ เจาะตอนประมาณ แปดถึงเก้าโมง แปดโมงกว่าถึงเก้าโมง ตอนนี้ก็ น่าจะเที่ยง กว่า เที่ยงยังไม่รู้นะ ประมาณนี้นะ สิบเอ็ด สิบสองนี่แหละ หลายก็ สามสี่ชั่วโมง วิธี ถอด วิธีถอดปั๊บปั๊บ ง่ายรวดเร็วทันใจ ใช้หลายท่อเหมือนกัน ก็ ก็ลึกพอสมควรแหละน่าจะ เขาบอกว่าแถวนี้น่าจะประมาณสักสี่สิบเมตร ประมาณฐานประมาณสี่สิบเมตร แต่ถ้าบางทีที่ไม่มีน้ำก็จะลึก ห้าสิบหกสิบเมตรร้อยเมตรก็มีบางที่ แต่แถวนี้มันมีน้ำมีทุ่งนาน่าจะประมาณมาตรฐานก็น่าจะสี่สิบเมตร ขึ้นมาแล้วหัวขึ้นมาแล้ว ยังไงหัวขึ้นมาแล้ว หัวเจาะอย่างใหญ่เลย เพราะทางใช้ท่อใหญ่ เจาะ สาย กันทรุด หกนิ้วหน้าหกหกนิ้ว มันหนักมากนะ ต้องใช้เครน ใช้เครน ใช้เครนยกเลย คนยกไม่ไหวหรอกหนัก หัวอย่างดี พอทำเป็นอาชีพก็ต้องใช้ ให้มัน ดีมีคุณภาพ งานเก็บแล้ว เก็บแล้ว เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว ต้องลงท่อ ลงท่อกันทรุด ท่อแรกต้องทำเป็นปากสว่าน ง่ายๆมาละ ท่อปัก ท่อแหลมๆ ต้องเจาะรู
ไม่ต้องเอาโน้ยุ่ง
ไม่ยังฟัง
อยู่ห่างๆเขาไว้
<laughs>
เดี๋ยวก็จะโดนปลายเขาก็จะถลกเหมือด ไม่ <laughs> ต้องไปยุ่งเขาแล้วครับ
ท่อทากาว ท่อต้องเจาะรูเพราะ ให้ น้ำเข้าได้ นี่ต่อท่อ เพื่อกันความมัน ต้องยึดด้วยน็อต เพื่อความแข็งแรงปึ๊บ ไอ้ปุ๊บ
มา
ทากาว
คนสิใจเย็น
ตอนนี้ไม่เจาะเจาะแค่สองท่อเอง ท่อนี้ไม่ได้เจาะแล้ว
ใช่ เสร็จแล้วเดี๋ยวมึงดำลงไปดูเด้อตามท่อลงไปดูแล้วที่ลึกไหม
โอ้โหกล้าเจ็บ
ข้างล่างดีเปล่า
โอ้ยอย่าเลยนะเล็กเอาแค่นี้พอแล้วครับดูว่าทำยังไงเฉย
นะเดี๋ยวลงไปตามลงไปดูในท่อ
ปึ๊บเจาะน็อตยึด
เขาดูว่าเขาทำยังไงแค่นั้น
ปึ๊บอ่า
ตามสเต็ป
ปึ๊บ
เออ
สี่ท่อ
โอ้โหเหี้ยอะไรวะ
สี่
เออ
ท่อที่ห้า
อ๋อใหญ่แค่ไงเนี่ย
ห้า
เออ
ท่อที่หก ที่หก
เอาที่ตามเลยที่โห เรียกไม่ขึ้น
เออ มันมาสิบอ่ะ
เป็ดเป็ด อะไรวะ
ข้าประตูรถพ่อ
อ๋อมึงยิงทิ้งเลยดอกอ่ะ
หก หก
ไม่แน่นอน
ยิงทิ้งเลย
ยิงทิ้งเลย
ตรงนี้เรียกยิงทิ้ง
เจ็ดแล้วท่อที่เจ็ดแล้ว
สบาย
ในท่อที่แปด
เดี๋ยว
เอาดิ ลงดอกนะ
ตามไปแล้วเนาะ
ท่อที่แปด ท่อที่แปด
โอ้โหนี่เอออย่างนี้ดีโจ้เฮ้ยสบายกู
ไม่ต้องแบกไม่แบกไม่แบกสูง
อย่างนี้ดี
ท่อที่เก้า
เออโอ้โหแจ๋ว
เอ้า
เอ้ายังไงเนี่ย
เอ้าผมยังไม่ได้ทาเลยพวกแกหมุนกันเลย
ง่ะโอ้ยเพชรสิ
เออ
เอาแล้ว
ทำไมหนุนตั้งเส้นน่ะ
เดี๋ยวกอดก้อนหน่อยดิ อ๋อ
เก้า
ทำเป็นอาชีพแล้ว
ท่อที่สิบ สิบท่อ
ไม่ใช่แล้วมันมองหน้ามึงเนี่ยที่หายไม่เจอตัว
เอ้า นะทำไมหนุนอีกเส้น
ก็ที่ใจเย็นดิ
เออ ได้แค่สิบเก้า เก้าได้ไหมสิบเก้าไหม ครับ
เก้าหรือสิบ
สิบว่า
เก้าท่อ <laughs> นับไปนับมาเกิน
สิบเก้านั่นเลย
เรานึกว่าสิบบอกมันได้เก้า
เก้าวาสิบกว่านี่
สิบเก้าวางไง
เก้าท่อ แต่ไม่สุด
เอาสูงอะไรนะ
เอาเลยนั่นแหละ เลยนะผมก็ตัดนี่
อันนี้ตัด ทำปากบอ
ใช่ไหม
ตัดท่อทำปากบอ เสร็จเรียบร้อย ประมาณนี้
ปูนเอ้ย
เขาเป่าอะไรก็ไปไกลอยู่แค่ไหน
เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รอ ต้อง ทำท่อกันทรุดให้แน่น น่าจะเอา เทปูนลงไปแล้วเปล่าวะนู่นเนาะ ปูนด้วยหินนั่นนะ หินเออหิน เป็นหิน สายหินเทลงไป สายหินเทให้มันแน่น หินหรือทราย หินเล็กมั้ง อ่า นี่ก็ละหินเล็กหินเล็กอ่าหินเล็ก ปิดปิดท่อให้แน่น
นี่ไม่ค่อยไป
เพราะท่อมันใหญ่อันนี้กันทรุดมันเล็กไป ประมาณนี้ อ่าเริ่มขึ้นแล้ว
ยาก
อ่าอุดท่อให้แน่นแล้วก็น้ำมันก็พุ่งขึ้นมา อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ น้ำจากข้างล่างที่มีอยู่ พอเราอุด น้ำก็จะขึ้นพุ่งขึ้นมา เพราะข้างล่างเป็นน้ำ แค่อุดทรายลงไปอุดหินลงไป น้ำก็จะพุ่งขึ้นมา อ่า ประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับ
ได้
น้ำแรงไหม แรงไหมทางนี้ เออ เรียบร้อยครับ น้ำ
อืม ได้ไทยดำลงไปดูข้างล่างเป็นไง
ข้างล่างไม่มีอะไรนะครับมีแต่มีแต่น้ำ
ไม่มีหน้ากากวะเลย
เงินมาละ
ฮะ เหมือนกาแฟ
ลองไปดูข้างล่างนี่มันโล่งดีเปล่า
เหมือนกาแฟโอวัลติน
พอเอาทราย พอเอาทรายลงไปหินไปอุดให้มันแน่น
เข้มข้นนะต้องใส่ คาร์เนชั่นหน่อย ผงชูรสรสดีตำพริก
น้ำก็จะพุ่งขึ้นมา
เทหมากิน
ติดไปแล้ว ทำง่ายเลย
พอเราปิดน้ำไม่ให้น้ำมันออกไงให้น้ำมันออก ให้ท่ออย่างเดียว เพราะข้างล่าง ต่อไปเราต้องใช้ submerse
เข้า
ท่อ submerse
น้ำ
ลงไป ดูดน้ำขึ้นมา อันนี้ขอนเคาะให้นั่น
การมีข้าวอะไร ตามแน่นออกมาทางเดียว
ต้องเคาะลงให้มันแน่น
หัวก็ยัง
ให้มัน เขาเรียกให้มุดลงไปข้างล่าง ไม่ให้ดินมันทรุด นี่ปิด ปิดท่อตรงนี้ เสียบ ให้แน่น
กลับวันนี้นะ
เดี๋ยวไปกูก็ได้แป๊บเดียวได้
ทำให้แน่น
ก่อนมา ก็ตามใจง่าย
ทำให้แน่น
ก็ดูไม่เคยเห็นก็เออ
โอนลึก
รู้แต่มันรู้สอบที่ว่า
ลงไปเรื่อยๆ
ก็อยากรู้ไง
ไม่ลึกมากนะไม่ลึกแล้ว
สิบเก้า
ไหนลูกกดนะพื้นที่นะฮะ
พื้นที่นี้ประมาณนี้
นี่ก็ ท่อเป่า เป่าดินเป่าอะไรที่อยู่ข้างล่างให้ขึ้นให้หมดให้น้ำมันใส ทางซ้ายรถอีกคัน
ขอไม่ถึง
ทางซ้ายรถอีกคันหนึ่ง
ไม่กินเหล้ากินเบียร์ ลูกครับ ลูกสองครับ
บอกไม่เอา
ไอ้เวทเจอแล้วอ่ะ
อืม
เออไหนบอกไม่เอาเออ
ตายห่าบอกไม่เอามีลูกสองไม่เอาเลย
ไม่เคยเดียวปีไว้ความเพี้ยนนะ
ไปรถอีกคัน ประมาณนี้เด้อ มาติดตาม ยาวๆเลย
อย่างนั้นนะเอาครับ ไม่เอาก็บวชเลย
ยัดให้แน่นเลย พ่อมาให้
ไม่เชื่อ
ท่อมันทรุด ไม่ให้ดินมันทรุด
นี่ไอ้เนี่ยในข้างเราต้องวนพูดเยอะแยะเลย
เราต้องอุดให้แน่น
เดี๋ยวนี้เนี่ยในข้างตรงคอข้างโน้นตรงข้างแล้วไม่ยัง
แล้วถม ต้องปิดให้แน่น
เจอสองลูกแล้วนะครูมาแถวเนี้ย สายอย่างเงี้ย
เจริญทางเรื่องมังเลย
มันอยู่ดีไหมอย่างนี้ทรายอย่างนี้แน่นไหมหรือว่ามันทรุดทรุดง่าย
สายอะ
ตาม
อืม
สายมันเจาะง่ายทำงานยากครับสายเงี้ย
เออไว้เมืองอะไรเรียบร้อย
มันไหลอ่ะ
มันคอยจะหนุน
มันจะเจินมันจะติดนะนะ
ใช่เพราะว่าเราไม่มีดินทำน้ำโคลนนะครับ
อ่า
ถ้าทำน้ำโคลนแล้วมันจะขึ้นมันจะเคลือบบ่อ
อันนี้มันไม่ได้เคลือบ
ครับ
ไหล ทรายไม่แต่ทรายมันเจาะยาก มันทำให้ดินพังง่าย อ่าเสร็จ ไปขั้นหนึ่ง ดินเอาดินลงคราวนี้
เนี่ยน้ำตรงเนี้ยน้ำแกเคยแห้งแล้วนี่แกแรงไม่แรง น้ำ
ปิดด้วยดิน
ลงไป ยึดหัวดิ้งเลยคือมือไม่เคย
ด้วยดินให้แน่น
แห้งล่มอยู่
ติดแน่น
เห็นไหมเมื่อที่ชวนเพื่อนสาวลงมาแล้ว
ลูกสาวกลัวดำเลย
โอดำนี่
อ๋อไม่ได้มันอยู่นั่นแหละ
โอดำที่นั่น
เลยจะเอากระเทียนมาจะไม่ขึ้นมา
ลอง
นี้
เริ่มสตาร์ทห้าสิบกว่าจะรู้เรื่องนี้เจ็ดสิบปี
อ่า ใช้เครื่องอัดตอนนี้ เอาน้ำขึ้น
เดินห้าสิบหกเดินแค่ เรียกมัน
ไล่น้ำโคลนขึ้นมันน้ำมันใส พวกทรายพวกที่ข้างล่าง
เป่าไงเป่า
เอาขึ้นให้หมด
ใช้นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ เที่ยว เจี๊ยบ
เจ็บเลยเข้าทางเลยป่ะ
อาบน้ำเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำก็อาบเลย
ไม่ไม่อาบแล้วโอ้วิ่ง
น้ำบาดาลใส่แจ๋ว
ถ้าเปิดน้ำวิ่งผ่านไปเลย เว็บไปเลย
นั่งไปได้ นั่งไปแล้ว
อัดลงไป
อืม
นั่นนะลึกนะจนจะหมดเลยอ่ะ อ๋อ ถึงแล้วสุดแล้ว
เบิร์ดยัง
หลังตามมาทีหลัง
บอก เป็นข้าวๆไปกันได้คุยกับป่าไม่ได้เลย
ดูกัน ดูกันยาว
เบิร์ด มีเป็นแสนมาแล้ว เอ๊ะไม่ผ่อนก็ได้เนี่ยภาษาใจถึง แล้วก็ไม่ผ่อนก็ได้
เครื่องใหญ่
แค่นี้
อยู่ได้ดีว่ะ
อัดลงไป ถุงแล้ว
พี่จะฆ่าผมเนี่ย อะไรวะจะลุกเนี่ย พี่จะฆ่าผมเนี่ย ต่อ
แต่ถึง
นะต่อกันอยู่เลยนะไอ้ไอ้
เกาะข้างรถเนี่ย
เครื่อง สตาร์ท
ยืมพอสักห้าหมื่นนะสิ
อัด ขอโทษนะครับเสียงดังมากเครื่องเป่าลม เป่าน้ำขึ้นแล้ว มาดู น้ำขึ้นไหม มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เป่าให้น้ำมันใสพวกดินพวกโคลนขึ้นมาจากข้างล่าง
กาแฟเปล่าแก้วอ่ะ
เป่าแล้วเป่าเขาเรียกเป่าน้ำ เป่า เป่าน้ำให้น้ำมันให้น้ำมันใส โคลนข้างล่างขึ้นให้หมด เป่าจนน้ำมันใสอ่ะ ข้างล่างมัน น้ำมันขุ่น อ่าเริ่มใสแล้ว น้ำเริ่มใสแล้ว ก็ต้องเอาขี้โคลนขึ้นมาให้หมดขี้โคลนอยู่ข้างล่างเราเจาะ เป่าขึ้นมาให้หมดเลย ให้น้ำมันใสเลย อ่าเริ่มใสเริ่มใสแล้วใสแล้วใสแล้ว ใสแล้ว อ่า ใสแล้ว อ่า ใสแล้วใสแล้วเริ่มใสแล้ว ใส ใสครับใสแล้ว ใสแล้วใสแล้ว อ่าพอแล้ว